มีคนอยู่จำนวนไม่น้อยที่เลือกใช้งาน Smart Watch ที่มีรูปร่างดีไซน์มีความใกล้เคียงกับนาฬิกาข้อมือที่เคยสวมใส่ ซึ่ง Smart Watch รุ่นนี้มีการออกแบบมาให้มีรูปทรงที่คุ้นเคยแต่มีประสิทธิภาพในการใช้งานมากกว่านาฬิกาข้อมือทั่วๆไปรองรับคนที่ใส่ใจในสุขภาพเป็นพิเศษ เพราะสามารถวัดระดับความดันในเลือด การเต้นของหัวใจและออกซิเจนในเลือดได้สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายก็มีส่วนในการสนับสนุนด้านกีฬาต่างๆด้วยสามารถใช้งานได้ด้วยการสัมผัสหน้าจอหรือการกดปุ่มก็ได้ อีกทั้งยังรองรับภาษาในการใช้งานได้ถึง 5 ภาษาเลยทีเดียวหากมองเพียงผิวเผิน Smart Watch รุ่นนี้มีดีไซน์ที่สวยงาม น่ารักเหมาะสำหรับผู้ใช้วัยรุ่นแต่นอกจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วประสิทธิภาพของรุ่นนี้เองก็โดดเด่นไม่แพ้รุ่นอื่นๆหน้าจอทรงสี่เหลี่ยมสามารถแสดงผลได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการแสดงข้อความที่ได้รับการควบคุมการเล่นเพลงหรือหน้าจอการประมวลผลอื่นๆมีโหมดสำหรับการออกกำลังกายรองรับประเภทกีฬาถึง 6 ชนิด และสามารถกันน้ำได้เป็นอย่างดีแต่ควรระวังไม่ให้สัมผัสกับน้ำที่มีอุณหภูมิสูงมากจนเกินไปเพราะอาจจะเกิดความเสียหายได้ สำหรับ Smart Watch รุ่นนี้มีคุณสมบัติในการใช้งานที่ค่อนข้างครบครัน ไม่ว่าจะใช้งานทั่วๆไปใช้เพื่อความบันเทิงตรวจสอบสุขภาพหรือสนับสนุนในเรื่องของการออกกำลังกาย สามารถสร้างลิสต์รายการกิจกรรมที่ต้องทำประจำวันได้ รวมถึงรองรับการโทรผ่านบลูทูธเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน รุ่นนี้สามารถปรับแต่งหน้าจอได้หลายรูปแบบ มีให้เลือกใช้งานถึง4สีได้แก่สีดำ สีเทาสีเขียวและสีชมพูตัวสายออกแบบให้สวมใส่ได้สบายถอดออกง่ายรู้สึกคล่องตัวเมื่อต้องสวมใส่ในขณะที่ทำกิจกรรมต่างๆ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าการแสดงผลบน Smart Watch นั้นมีระดับการมองเห็นที่ค่อนข้างลำบาก แต่สำหรับ Smart Watch รุ่นนี้มีการขยายจอแสดงผลออกมาและใช้พื้นที่บนหน้าจอถึง 95% ทำให้เรามองรายละเอียดต่างๆได้อย่างชัดเจน เมนูและฟังก์ชันต่างๆออกแบบมาให้เราทำการหมุนเพื่อความสะดวกในการเลือกใช้งานได้ รองรับการใช้งานในหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสายโซเชียลมีเดียหรือสายสุขภาพอีกทั้งแบตเตอรี่ยังมีประสิทธิภาพการทำงานยาวนาน หากอยู่ในโหมด standby สามารถใช้งานได้ถึง 25 วันเลยทีเดียว ในบางโอกาสเราอาจจะเผลอถอด Smart Watch วางไว้ในจุดที่ไม่ทันสังเกต แต่ Smart Watch รุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อลดปัญหาและสร้างความอุ่นใจให้กับผู้ใช้งานได้มากขึ้น ด้วยระบบการตามหา Smart Watch ผ่านสมาร์ทโฟนในระยะ 8 เมตร ฟังก์ชันอื่นๆ รองรับการใช้งานในหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในรูปแบบทั่วไป หรือการใช้งานในการดูแลสุขภาพ โดยรุ่นนี้หากมีสายเรียกเข้าหรือมีการแจ้งเตือนต่างๆ ตัว Smart Watch จะมีระบบสั่นช่วยแจ้งเตือนผู้ใช้อีกด้วย คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด